สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ มองโลกหลังไมค์ รายการที่ปลอดการตัดสินว่าอะไรผิดอะไรถูก เป็นรายการที่เราได้ฟังกันจริง ๆ ว่าโลกภายนอกสะท้อนอะไรในใจเรา คืนนี้ดีเจบอยอยู่กับคุณ และอยากชวนให้ทุกคนลองมาฟังเสียงที่เงียบ เสียงในใจที่บางครั้งถูกกลบด้วยความอยาก ความกลัว หรือความโกรธ พูดง่ายๆก็คือ เราจะมาคุยกันเรื่องความอยากครับ ใช่ครับ ภาษาพระเรียกว่ากิเลส ฟังดูเป็นเป็นคำที่คุ้นเคยนะครับ ออกจากคำโบราณโบราณหน่อย แต่คุณเคยไหม เห็นโพสต์คนอื่นรวยแล้วใจจะสะเทือนนิดๆ หรือเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จแล้วเรานั่งถามตัวเองว่า เมื่อไรจะถึงตาเราสักที บางทีกิเลสมันไม่ต้องใส่ชุดแดงแป๊ด แค่ใส่สูทเรียบๆ ปนมากับความคาดหวัง ความรัก หรือแม้แต่ความฝัน เราลองมาดูกันครับว่ากิเลสมันแอบซ่อนอยู่ตรงไหนในชีวิตประจำวันบ้าง ทั้งในบ้าน ในที่ทำงาน บนฟีดโซเชียล หรือแท้จริงแล้ว มันอยู่ในหัวใจเรานี่เอง
สวัสดีค่ะดีเจน้อง มาร่วมคุยด้วยให้เป็นสีสัน ใช่แล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องปราบกิเลส ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น แต่เราแค่รู้ทันมัน เพราะบางทีการรู้เท่าทัน คือก้าวแรกของการไม่ตกเป็นทาสของมัน อยู่ด้วยกันให้จบชั่วโมงคืนนี้นะคะ แล้วคุณอาจได้เจอตัวเองที่เบากว่าเดิมนิดนึง หลังไมค์ของคืนนี้ อาจกลายเป็นหน้ากระจกของใจคุณก็ได้
ครับ วันนี้เรามีบทสนทนาจากบ้านหลังหนึ่งที่เราเชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอ หรือกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องกิเลสใช่ไหมคะ นี่คือเรื่องจริงที่ทางบ้านโทรมาคุยกับเราเกี่ยวกับความรักของพ่อแม่ทำให้ดิฉันนึกถึงบทสนทนาอันนึงเลย มันเหมือนช็อตสะเทือนใจมาก แม่คนหนึ่งบอกกับลูกว่า
ว่าไงครับ
ตาล เดี๋ยวอีกเดือนก็สอบแล้วนะ แม่รู้นะว่ามันยาก แต่อย่างน้อยก็ต้องสอบให้ติดโรงเรียนเตรียมนะลูก
ฟังดูก็เหมือนเป็นห่วงนะครับ แต่ความกดดันนี่ทะลุผ่านประโยคออกมาเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วลูกก็ตอบออกมาแบบตรงๆว่า แม่ ตาลเครียดมากเลยนะ แค่เรียนให้รอดแต่ละวันยังยากเลย ตาลไม่รู้จะสอบติดโรงเรียนที่แม่ต้องการหรือเปล่า
เด็กยุคนี้หลายคนรู้สึกแบบนี้จริง ๆ ครับ จะให้ลุกมาตั้งใจทุกวัน ทั้งที่ข้างในมันกดดันตลอดเวลา มันไม่ง่ายเลย
ใช่ค่ะ แล้วแม่ก็ตอบออกมาว่า แม่แค่ไม่อยากให้ตาลเหมือนแม่ไงทำงานใช้แรง หาเงินเดือนละหมื่นสอง ต้องทนหลายอย่าง แม่อยากให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆ อยู่ในสังคมดีๆ จะได้มีชีวิตที่ดีกว่าแม่
ผมเข้าใจเจตนาของแม่นะ แต่มันเริ่มกลายเป็นความฝันของแม่ที่เอาภาระไปวางบนไหล่ลูกแล้วนะสิ
พีคในพีคค่ะ เพราะตาลพูดกลับไปแบบที่หลายคนไม่กล้าพูดกับพ่อแม่ แม่ ตาลเข้าใจนะ แต่บางทีมันรู้สึกเหมือนตาลต้องทำความสำเร็จแทนแม่ เหมือนแม่ไม่ได้แค่หวัง แต่แม่ต้องได้ลูกที่ประสบความสำเร็จ เพื่อแม่รู้สึกว่าคุ้ม
แรงอ่ะ คือเหมือนเป็นจุดหมายของความคุ้มค่าในชีวิตพ่อแม่เลยนะ
แม่เงียบไปแล้วตอบว่า อืม แม่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ แต่พอลูกพูดแบบนี้ อืม มันก็จริงนิดนึง บางทีแม่อาจจะเผลออยากได้ลูกที่เรียนเก่ง ไม่ใช่เพราะลูกอยากเป็น แต่เพราะแม่อยากภูมิใจในลูก เพื่อที่ให้แม่รู้สึกดี
แบบที่เราคุยกันบ่อยๆเลยนะครับ ว่ารักที่มีความคาดหวังแฝงอยู่ มันแอบมีความโลภอยู่ลึกๆ อยากได้ลูกในแบบที่เราวาดไว้ ไม่ใช่แบบที่ลูกเป็น
ค่ะ แล้วลูกก็ถามแม่แบบแทงใจดำไปอีกว่า แม่ ถ้าตาลสอบไม่ติดตามที่แม่หวัง แม่จะยังรักตาลอยู่ไหม
โอ้โห อย่างนี้ต้องร้องอุ๊ยนะครับ
แม่ตอบกลับแบบน้ำเสียงสั่นเลย ลูกจ๋า แม่รักลูกเสมอ ไม่ว่าน้องจะสอบได้หรือไม่ได้ แม่ขอโทษนะ ที่บางทีความรักมันแอบมีความโลภซ่อนอยู่ โดยที่แม่ไม่รู้ตัว
แบบนี้ผมว่าน้องตาลคงจำไปทั้งชีวิตเลยนะครับ ไม่ใช่แค่จำคำพูด แต่จำว่าแม่ฟังสิ่งที่ตาลพูด แม่กล้ายอมรับผิดด้วย
สุดท้าย ตาลก็บอกแม่ว่า ตาลรู้ว่าแม่เหนื่อย และตาลจะพยายามเต็มที่ แค่ตาลอยากให้แม่ภูมิใจในตัวตาลในแบบที่ตาลเป็นได้ไหม ไม่ใช่เฉพาะตอนที่ตาลสอบติด แม่พยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม
ผมว่ามันเป็นโมเมนต์ที่คนสองคนไม่ได้เข้าใจกันด้วยเหตุผล แต่เข้าใจกันด้วยหัวใจ
ค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการรู้เท่าทันกิเลสในชีวิตจริง ไม่ต้องไปถึงวัดป่า ไม่ต้องหนีเข้าถ้ำ แค่รู้ว่าความรักของเรามันปนความอยาก ความโลภ มันก็จะเริ่มเบาลง
ครับ แล้ววันนี้ขอฝากไว้ว่า บางครั้งการรักคนที่เรารักที่สุด ต้องเริ่มจากการปล่อย ไม่ใช่ยึด รักให้เขาเป็นตัวของเขา ไม่ใช่รักเพื่อเรารู้สึกดี
แล้วเราจะได้รักที่ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีใครต้องเจ็บแม้จะไม่สมหวังตามเป้า แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ